มาโก ฟานบาสเทนได้เรียกร้องให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยึดมั่นในแนวทางของเอริก เทนฮาก โดยเชื่อว่าเทนฮากคือคนที่ใช่ที่จะพาสโมสรไปสู่ระดับที่สูงขึ้น เวลาของเทนฮากที่โอลด์แทรฟฟอร์ดดูเหมือนจะจบลงแล้ว หลังจากผ่านฤดูกาลอันเลวร้ายในพรีเมียร์ลีก แต่ชัยชนะเหนือแมนเชสเตอร์ซิตี้ในรอบชิงชนะเลิศ FA คัพเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ก็อาจทำให้เขาได้รับการพิจารณาใหม่อีกครั้ง ตำแหน่งของเทนฮากยังคงอยู่ภายใต้ความกดดัน ในขณะที่สโมสรกำลังอยู่ในระหว่างการพิจารณาและทบทวนผลงานในฤดูกาลที่จบลงไป ที่จะเป็นตัวกำหนดชะตากรรมของเขา ในขณะที่ยูไนเต็ดได้พูดคุยกับตัวแทนที่อาจเข้ามาแทนที่รวมถึงมาริซิโอ โปเชติโนและโทมัส แฟรงค์แต่ยังไม่มีการตัดสินใจเรื่องอนาคตของเทนฮาก แม้ว่าการจบอันดับที่ 8 ในฤดูกาลนี้จะถือว่าแย่ที่สุดในรอบ 34 ปี แต่เทนฮากก็ยังคว้าถ้วยรางวัล 2 รายการในช่วง 2 ปีแรกของเขากับสโมสร ฟานบาสเทน ตำนานชาวดัตช์เชื่อว่าเทนฮากมีส่วนผิดพลาด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตลาดซื้อขายนักเตะ แต่เขาเชื่อว่ายูไนเต็ดจะทำผิดพลาดในการเลือกปลดเทนฮากในช่วงซัมเมอร์นี้ มันไม่ใช่เกมที่ดีนัก แต่มันเยี่ยมมากที่เขาสามารถเอาชนะซิตี้ได้ด้วยทีมที่มีอย่างจำกัด ฟานบาสเทน กล่าวกับรอนโด แม้จะมีโอกาสน้อย แต่เขาก็ยังคว้าแชมป์ FA คัพได้ ซึ่งถือเป็นเรื่องสำคัญมาก ส่งผลให้พวกเขาได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรป ผมคิดว่าเทนฮากยังคงเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ผมคิดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดควรให้เวลาแก่เทนฮาก ผมรู้จักอาแจกว่าเขาเป็นเทรนเนอร์ที่ดี เขาทำได้ดีที่ FC อูเทรชและที่ Go Ahead Eagles เขาเป็นคนที่สามารถสร้าง และสามารถทำให้ทีมแข็งแกร่งขึ้นได้ แต่คุณต้องโชคดีที่คุณมีทีมที่ดี เขามีและนั่นเป็นความผิดพลาดในส่วนของเขา เขาซื้อผู้เล่นหลายคนด้วยเงินจำนวนมาก ซึ่งทำผลงานได้ไม่ดี นั่นคืองานของผู้อำนวยการด้านเทคนิค เขารับภาระมากเกินไป ตัวเลือกของเทนฮากในฤดูกาลนี้ถูกจำกัดด้วยปัญหาอาการบาดเจ็บในแนวรับ โดยมีคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟที่แตกต่างกันถึง 15 ชุด ตลอดฤดูกาล 2023-24 ผมคิดว่าเขาสามารถพาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปสู่ระดับที่สูงขึ้นได้ และนั่นต้องใช้เวลา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปีที่พวกเขาต้องเล่นด้วยองค์ประกอบที่แตกต่างกันหลายครั้ง แล้วคุณสามารถพูดว่าเขาต้องดูแลเรื่องนั้นด้วยตนเอง แต่มีการบาดเจ็บมากมาย ผมคิดว่าคุณต้องคำนึงถึงเรื่องนั้น